ก่อนอื่นผมเป็น นักธุรกิจของ Legacy นะครับ อยู่เป็นรหัสคู่ครับ ร่วมกับภรรยาผมกัลปนาโตบุญมีนะครับ ปัจจุบันก็ผมอยู่ในตำแหน่ง เจ็ด Manager นะครับ ทีนี้ผมต้องเล่ามาความเป็นมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยก่อนที่ผมจะมาจอยกับ Legacy นะครับ ผมเริ่มต้นจาก อาชีพหลักเป็นนักบินนะครับ นักบินเนี่ยอยู่สายการบินพาณิชย์แห่งหนึ่งในประเทศไทยนะครับ ก็ทำการบินโดยปกติแล้วรายได้ของผมเนี่ยต่อเดือนเนี่ยหลักครึ่งล้านนะครับ ผมสามารถหาได้สบายๆมากเลย นะครับ แต่พอเข้าภาวะ โควิดนะครับโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ประสบปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าต่อไปว่า ประสบปัญหาแล้วมันกระทบอะไรกับผมบ้างนะครับ นอกจากที่ผมจะเป็นนักบินนะครับ เป็นกัปตันเนี่ยหรือที่เรียกว่ากัปตันเป็นนักบินที่หนึ่งนะครับ ก็ มีหน้าที่ในการ รับส่งผู้โดยสารถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยนะครับ นอกนั้นผมก็ได้รับความรับผิดชอบเพิ่มเติมก็คือเป็น Flight Instructor แล้วก็เป็น Simulator Instructor นั่นก็คือ เป็นครูสอนการบินภาคอากาศนะครับ แล้วก็เป็นครูฝึกสอนในเครื่องบินจำลองนะครับ เพื่อ เพื่อให้ นักบินใหม่ทุกคนเนี่ยมีศักยภาพในการบินนะครับ มี performance ที่ดี แล้วก็หลักๆสุดท้ายคือ safety นะครับของของท่านผู้โดยสารทุกท่านนะฮะ นอกจากนั้นผมยังรับผิดชอบในตำแหน่งที่เรียกว่า management pilot นั่นคือ director นะครับ ผมคุมนักบินอยู่ประมาณ สามร้อย กว่าคน รวมกับแผนกอื่นอีกสุดรวมๆแล้วก็ประมาณ สี่ร้อย ถึง สี่ร้อยห้าสิบ คนนะครับในเวลานั้นนะครับ เหตุใด นี่ครับ นี่คือก่อนหน้าที่ผมจะรู้จัก Legacy เลย นะครับ กินดี อยู่ดี ดูจากรูปร่างได้นะฮะ เสื้อสีฟ้า น่ารัก น่ากอดมากนะครับ หลายๆ คนเรียกผมว่าลุงหมี หรือลุงกัปตันนะครับ ก็บุคลิกขนาดนั้นนะครับ ผมก็คิดว่าผมเนี่ยเป็นคนที่แข็งแรง รูปร่างผมไม่ได้น่าเกลียดอะไร เพราะว่า roommate ผมที่นั่งอยู่ข้างๆบอกว่าผมหุ่นดีตลอดเวลานะครับ ผมก็ยังคงกินอยู่ นะครับ จนกระทั่งเปลี่ยนจาก roommate กลายมาเป็นภรรยานะครับ แล้วก็ผมก็มีลูกสาวหนึ่งคน หุ่นก็ยังคงดีอยู่ เห็นไหมฮะ แต่พอเริ่มมีลูกสาวแล้วเนี่ยผมเริ่มเอะใจแล้ว เราต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อเพื่อครอบครัวแล้วครับ ภรรยายังเด็กลูกยังเล็กนะฮะ ผมจะรีบไปตอนนี้ไม่ได้ มันเกิดปัญหากับผมก็คือว่าผมเนี่ยเริ่มเดินขึ้นไปทำงานที่ออฟฟิศ แล้ว เหนื่อย นะครับ ผมก็เลยไปตรวจร่างกายพบหมอ ผลปรากฏคือผมมีคอเลสเตอรอลสูงนะครับ ในปีแรกประมาณ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า คอเลสเตอรอลสูงขึ้นมาเล็กน้อย ความดันเริ่มสูงขึ้นมาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ผมออกกำลังกายอย่างหนักครับ โดยการวิ่ง วิ่งนะฮะ วิ่งเข้ายิมบ้างเล็กน้อยเลยฮะ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะเน้นที่วิ่งนะครับ เพื่อครอบครัวแล้วก็เพื่อเจ้าตัวน้อยนี่เอง ผมใช้เวลาประมาณ สามสิบหก เดือนที่ลองผิดลองถูกด้วยการออกกำลังกาย แต่ผมยังคงกินดื่มอยู่นะครับ ผลการตรวจร่างกายทำให้เมื่อปลายปี สองพันสิบเก้า ทำให้ผมรู้ว่าการออกกำลังกาย ไม่ได้ช่วยผมเลยครับคอเลสเตอรอลผมยังคงพุ่งสูงขึ้นไปต่อเนื่องติดเพดานเลยฮะสองร้อยหกสิบห้าประมาณนี้นะครับความดันผมไปหนึ่งร้อยสี่สิบตัวล่างเก้าสิบเจ็ด นะครับค่าทุกอย่างในร่างกายแย่หมดเลยผม fail มาก การออกกำลังกายมันทำให้ผมแค่ เปลี่ยนจากรูปร่างนะครับจากน้ำหนักเก้าสิบกิโลลงมาอยู่ที่น้ำหนักแปดสิบสองนะครับก็แต่ว่าร่างกายผมไม่ดีเลยจนกระทั่งภรรยาเนี่ยเดือนมกราคมปีนี้เองภรรยาได้รู้จักกับโค้ชฝนนะครับจริงๆโค้ชโค้ชฝนนี่เป็นโค้ชผู้เปิดโอกาสนะครับก็ ไปเจอกันที่บ้านซึ่งภรรยาเนี่ยอยากมีหุ่นที่ดีนะครับก็เลยชวนผมไปด้วยผมก็เลยไปนั่งฟังจริงๆแล้ววันนั้นที่ผมไปนั่งฟังคือผมอยากรู้ว่าวิตามินอะไรมันทำให้ร่างกายเปลี่ยนแปลงได้จริงหรือมันมีผลต่อด้านสุขภาพจริงหรือไม่อันนั้นคือสิ่งที่ผมติดอยู่ในใจผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนก็น่าจะจะเคยคิดอย่างนี้นะครับว่า ขายตรงเปล่า วิตามินมันทำอะไรกับเราได้จริงหรือเปล่าโภชนาการ ใช่เหรอไอ้ที่เรากินอยู่ทุกวันนี้มันไม่เรียกโภชนาการเหรอนะครับผมก็เลยไปนั่งฟังด้วยวันนั้นมีโค้ชไผ่นะครับก็มานั่งฟังกับเรานะครับจน พูดกันอยู่ประมาณอธิบายกันประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วผมก็ตัดสินใจทดลองครับผมตัดสินใจทดลองรีบอร์นคนละสองเซตกับภรรยาในวันนั้นเลยนะครับก็ กะว่าสองเดือนเนี่ย จากความเข้าใจที่โค้ชฝนกับโค้ชไผ่เนี่ยอธิบายให้ผมฟังในวันนั้นเนี่ย มันต้องมีอะไรบ้างล่ะแต่ถ้ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ผมก็คงเลิกแล้วก็ยุติในในสองเดือนนั้นนะครับแต่ไม่น่าเชื่อ นี่คือรูปก่อนนะช่วงปลายปีสองพันสิบเก้าก่อนที่ผมจะมารู้จัก กับรีบอร์นนะครับรู้จักกับ Legacy โปรแกรมสุขภาพตัวนี้ผมหนักเก้าสิบดูจากรูปก็น่าจะรู้นะครับทีนี้พอออกกำลังกายมาแล้วมารู้จักรีบอร์นไม่น่าเชื่อครับสี่สิบห้าวัน ผมกลายมาเป็นคนคนนี้ครับก่อนเข้า Fight Your Fat นะครับนี่นี่หลังจากสี่สิบห้าวันที่ทานรีบอร์นแล้วจากน้ำหนักเก้าสิบกิโลกรัมครับ ผมลงมาเหลือประมาณแปดสิบแล้วต่อเนื่องมาจนเดือนมีนาคมเนี่ยผมลงไปอยู่ที่เจ็ดสิบห้ากิโลกรัม ผมก็เลยอืมมาดีจริงๆเลยแล้วตอนนั้นมีโปรแกรมมีแคมเปญเกี่ยวกับ Fight Your Fat ครับผมก็ได้ลงสมัคร เพื่อผมอยากรู้ว่าจริงๆแล้วผมมาสมัครเป็นเพื่อน sideline ของผม downline ของผมเองเนี่ยสองคนเขาอยากลงผมก็มาลงเป็นเพื่อนเขาแต่สุดท้ายเขาก็หนีผมไปก่อนนะครับก็เหลือผมคนเดียวสิ่งที่ผมได้คือได้หลักการโภชนาการที่ถูกต้องนะครับแล้วก็เรื่องของวินัยต่างๆในสามเดือนที่ผ่านมา จนทำให้ผมเปลี่ยนร่างเป็นร่างที่สามนะครับผมได้ ตำแหน่งที่ห้าฝ่ายชายนะครับ Fight Your Fat ที่ผ่านมาล่าสุดต้องขอบคุณ รีบอร์นนะครับขอบคุณโค้ชซิงแล้วก็ขอบคุณโค้ชผู้สอนงานทุกคนนะครับมีเหล่งโค้ชไผ่นะครับโค้ชบอยโค้ชนิจินะครับที่ทำให้ผม มีวินัยมีสุขภาพที่ดีได้แบบวันนี้ จุดเปลี่ยนที่ทำให้ผม มาสนใจธุรกิจ มันคือระหว่างที่ผมลงมาอยู่ที่เดือนมีนาคมเนี่ย น้องๆนักบินเวลาไปบินน้องๆทักครับอยากรู้ว่าพี่ทำอะไรพี่กินอะไรบนเครื่องคำตอบของผมผมตอบว่า อย่ายุ่งกับพี่ เพราะว่าผมยังไม่แน่ใจ ว่าสิ่งที่ผมกินมันคืออะไร แล้วสิ่งที่ผมกินมันทำอะไรกับร่างกายได้นะครับผมก็บอกเลยว่าอย่าเพิ่งยุ่งรอผลตรวจเลือดของพี่ก่อน แล้วค่อยมาคุยกันนะครับ วันที่ยี่สิบเก้า กุมภาผมก็ไปตรวจเลือดเลยครบสี่สิบห้าวันพอดีผลตรวจเลือดดีปั๊บเนี่ยผมก็เลยตื่นเต้นมากเลยแต่ก่อนจะถึงยี่สิบเก้าเนี่ยความดันผมวัดเองที่บ้านตลอดครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีละผมเลยปรึกษาโค้ชไผ่กับโค้ชฝนว่า เราจะเอายังไงดีไหนเห็นบอกว่าต่อยอดธุรกิจได้มีความคุ้มค่าใช่ไหม ขอคุยหน่อยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงมันเหมือนกับสิ่งที่เราคิดมาไหมเพราะจริงๆแล้วหลักการของเครือข่ายเนี่ย เอาตรงๆ สิ่งที่ผมได้รับรู้มา information ที่เราได้รับรู้มามันไม่โอเค แล้วก็ ไม่รู้ล่ะข้อมูลที่ผมได้มาผิดหรือถูกก็ตามแต่ผมไม่โอเคฉะนั้นแต่พอมันมันมันเปลี่ยนผล ผลลัพธ์มันออกมาชัดเจนขนาดนี้ผมเลยถามว่าผมอยากรู้ละผมขอเข้ามาดูหน่อยว่า Academy เป็นยังไงโค้ชจากรูปนะครับโค้ชฝนกับโค้ชไผ่เนี่ยได้พาผมเข้ามาใน Academy วันแรกเลย ผมมารู้สึก enjoy มากครับเพราะว่า บรรยากาศเป็นเป็นอีกแบบหนึ่งที่ที่เราไม่เคยตอนนั้นยังเป็นออฟไลน์อยู่นะต้องมาที่สาทรนะครับบรรยากาศวันนั้นเป็นเต็มเปี่ยมไปด้วยความแบบ เรารับรู้ได้ว่าเขาให้ เป็นเต็มเปี่ยมไปด้วยความแชร์ของของคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับวันนั้นผมได้เจอโค้ชที่เป็นโค้ชมหาชนด้วยนั่นคือโค้ชซิงนะครับกับโค้ชบอยนะครับวันนั้นก็ present ให้ผมฟังในเรื่องของ Why I Join Why Network Why Legacy Why System ผมก็ฟังดู มีหลักการ มีระบบแล้วก็มีการสอน ให้ทำระบบนั้นอย่างมีระเบียบเพื่อประสบความสำเร็จในวันข้างหน้าแล้วผมก็ยืนคุยอยู่กับคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว ผมเปลี่ยนใจทันทีผมตัดสินใจแล้วก็เปิดใจว่านี่แหละ นี่คือธุรกิจที่ผมกำลังจะทำ ก่อนหน้านี้ผมเป็นต้นเหตุ ผมเป็นสาเหตุของรายได้ของครอบครัวหลังจากที่เกิดโควิด สิบเก้า มันได้พรากทุกอย่างไปจากผมเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมพูดได้เลยเพราะว่าเป็นสายการบินเนี่ยสายการบินได้รับผลกระทบอย่างหนักจนกระทั่งทุกวันนี้นะครับผมโชคดีและขอบคุณตัวเองที่วันนั้นได้เปิดโอกาสเปิดใจมานั่งฟัง Academy จนทำให้ผมมีจนทุกวันนี้ครับแล้วก็มีโค้ชที่สอนงานน่ารักน่ารักมากหลังจากนั้นเนี่ยผมเปิดใจแล้วมีนาคมผมทำอะไรครับนี่คือรูปที่ผมไปสปอนเซอร์ทั้งหมด นะครับโดยได้รับความช่วยเหลือจากโค้ชไผ่โค้ชซิงนะครับ ผมสปอนเซอร์ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นร้านทำเล็บไม่ว่าจะเป็นข้างถนน ตึกบ้านคนบ้านฝนแล้วก็ไปแม้กระทั่งโรงพยาบาลเพราะว่ามีน้องบางคนที่ผมไปสปอนเซอร์คุณพ่อเข้าโรงพยาบาลอยู่ผมก็ไปที่โรงพยาบาล ไปคุยเขาก็ยินดีซื้อ เพราะว่าเขาเห็นถึงความตั้งใจเห็นถึงการที่ผมไปอธิบายให้เขาฟังนะครับทำงานกับโค้ชสองต่อหนึ่งก็บ่อยและหลายครั้งจนกระทั่งเดือนแรกผมสามารถปิด Jade Manager ได้ซึ่งผมก็ปิดมาแบบหึ มันว้าวดีครับมันก็แบบ ว้าวมากว่าเออผมทำได้เหมือนกันนะ นะครับแล้วผมก็ทำมาต่อเนื่องนะครับก็เข้ามาศึกษาทั้งเพิ่มทักษะให้ตัวเองนะครับเพิ่มทักษะให้ตัวเองแล้วก็เข้ามาเรียนรู้ใน ใน Academy พอสักมีนาคมเมษายนเนี่ย Academy เราเริ่มเปลี่ยนเป็นรูปแบบออนไลน์ซึ่งสะดวกมากครับผมเข้ามาเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ทุกครั้งนะครับผมได้ทำการ after กับโค้ชทุกครั้งที่เรียนนะครับแล้วผมก็ ออกไปทำเคสทำทั้ง หนึ่งต่อหนึ่ง สองต่อหนึ่ง ตามระบบตามระเบียบเพื่อวันข้างหน้าผมจะได้ประสบความสำเร็จเป็นมนุษย์เงินแสนเงินล้านของ Legacy เหมือนกันนะครับรูปนี้คือรูปของวันที่มี Passive Reborn ล่าสุดนะครับซึ่งตอนนั้นผมก็ยังไม่ทราบหรอกว่าว่ามีคะแนน อาร์ เอ ที่เป็นทริปไอซ์แลนด์ ค่อนข้างเยอะนะครับผมรู้แค่ว่าอ่ะผมต้องเตรียมอะไรไปบางอย่างเพราะว่าพอดีว่าผมไปสปอนเซอร์ได้มาหกเซตในเช้านะครับหลังจากออกกำลังกายเสร็จผมเดินลงมาผมก็โทรไปตามนะครับก็ก็ใช้เทคนิคเดียวกับที่โค้ชบอยเพิ่งสอนไปก็คือตามติดตามวันนั้นผมก็ผมก็โทรตามพี่เป็นยังไงวันนั้นผมไปคุยแล้วพี่สนใจยังสนใจอยู่ไหมครับพี่สนใจหนึ่งเซตดีหรือว่าจะเป็นสี่เซตดีครับเพราะว่าเนี่ยแต่ถ้าพี่ซื้อวันนี้พี่มีถุงพลาสติกที่เป็นอ่า พี วี ซี นะครับของดีมากๆเลยเนี่ยเขาแถมให้ด้วยทุกเซตเลยที่พี่ซื้อ วันนั้นผมยืนอยู่หน้าไมค์มาศรีนครินทร์ผมได้มาอีกแปดเซตในเช้านั้นเลยผมรวมมาแล้วเรียบร้อยผมได้สิบสี่เซตในเช้านั้นซึ่งผมก็ ตื่นเต้นและตกใจมากว่าเฮ้ย จริงๆเราไม่ได้ไม่ได้ใช้เทคนิคส่วนตัวหรืออะไรมากมายเลยครับเราทำตามระบบ ของบริษัทของ Legacy ที่มีให้เราเนี่ย แล้วเราก็ประสบความสำเร็จเองนะครับก็วันนั้นได้มาสิบสี่ตอนกลางคืนได้มาอีกหนึ่งมีน้องคนหนึ่งโทรมาโทรมาเลยครับ พี่หนูอยากได้ถุงพลาสติก อ๋อได้สิถุงพลาสติกไม่แพงด้วยถุงพลาสติกเนี่ยซื้อถุงพลาสติกหนึ่งถุงแถมวิตามินคุณภาพหนึ่งเซตหนึ่งเดือนสนใจไหมน้องขำ ใช่ ผมขายวิตามินแต่ผมไม่ได้พูดว่าขายวิตามินผม บอกว่าซื้อถุงแถมวิตามินหนึ่งเดือน นะครับก็เป็นการเล่นคำไปน้องเขาก็ขอเล่าอธิบายให้ฟังก็ได้ครับสุดท้ายเรียบร้อยนะครับผมปิดวันนั้นที่ Reborn Passive Reborn ผมปิดไปสิบห้าเซตนะครับ ผมทำเพื่อครอบครัวเท่านั้นเองครับแต่หลังจากนั้นที่เห็นโอ้เห็นหลายคนพิมพ์มาว่าสุดยอดผมจะบอกว่าในระหว่างทางผมสี่เดือนที่ผมปิด Jade Manager มาสี่เดือนติดนะครับด้วยตัวคนเดียวเนี่ย ผมมีท้อไหมผมมี ความรู้สึกแบบเหนื่อยใจไหมบอกเลยครับ มีครับมีตั้งแต่ในเดือนแรกช่วงปลายปลายมีนาผมมีทุกเดือนเลยครับเดือนหนึ่งจะมีความท้อใจอยู่ประมาณสองสัปดาห์ แล้วผมทำยังไงรู้ไหมฮะ ผมก็ไม่รู้จะคุยกับใครแล้วก็เกิดความเครียดมากแล้วก็คิดไปต่างๆนานาผมจะเลิกไหม ผมจะหยุดดีไหม ผมอายเขาไหมนะครับผมต้องบอกว่า ไม่รู้จะพึ่งใครละผมมาหาโค้ชผมโทรหาโค้ชมาหาโค้ชซิงโค้ชไผ่โค้ชที่สอนงานผมทั้งหมดเลยผมมีปรึกษาหมดเลยครับ คำแรกที่โค้ชบอกกับผม ผมนี่แทบทรุดเลย คุณรู้ไหมว่าโค้ชพูดว่าอะไรครับ มีใครรู้ไหมฮะ โค้ชบอกผมว่า พี่ดี้ครับ เชิญนั่งลงก่อนครับ ไม่ใช่ ผมหยอกครับ จริงๆแล้วโค้ชบอกผมว่าพี่ครับ สิ่งที่พี่เจอมา ทุกคนโดนมาหมดแล้วครับ ทุกคนที่อยู่ใน cover ที่อยู่ในระดับตั้งแต่ ห้าแสน มีเงินรายได้ตั้งแต่ passive ตั้งแต่ ห้าแสน ถึง หนึ่งล้าน ทุกคนเจอบทแบบนี้มาหมดแล้วครับ ความทุกข์ใจอารมณ์แบบนี้ทุกคนเจอมาหมด ซึ่งผมไม่ใช่คนแรก ผมก็รู้สึกเออจริงป่ะเนี่ย เขาก็เลยเล่าให้ผมฟัง ฉะนั้นผมก็เลยมานั่งคิดว่า อ่า โอเค ผมเชื่อเขานะครับ แค่เชื่อครับ เชื่อไปก่อน เพื่อความสบายใจ แล้วเขาก็ฝากให้ผมมานั่งดู สุดท้ายผมลองมาตกผลึกแล้ว เมื่อคุณท้อไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้จะสปอนเซอร์ใคร ไม่มีใครคุยด้วยนะครับ กลับไปฟิต กลับไปฟิตตัวเองครับ แล้วคุณจะทำอะไรได้ต่อในธุรกิจที่เรียกว่าธุรกิจสุขภาพนี้ โดยที่มันจะเป็นธรรมชาติมากๆครับ คำแรกกลับไปฟิตครับ แล้วก็ทำตามระบบให้ได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ที่ควรจะทำ ท้อแท้ไม่ทำให้เราประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ อย่าหยุดฝันตัวเองหรือลดฝันตัวเองเพียงเพราะน้ำลายราคาถูกมาทำให้เราต้องหยุดในสิ่งแบบนั้นนะครับ ผมเจอมาหมดแล้วฮะ ผมสามารถพูดได้ด้วยว่าผมอยู่ในตำแหน่งผู้บริหาร แล้วผมเอาของไปให้ยื่นให้น้องหลายๆคน ในตอนแรกผมอายมากเลย แต่สุดท้ายผมสามารถที่จะ wrap up กับตัวเองแล้วบอกว่า เฮ้ย เราไม่ได้เอาของไปถือขายเขา เพราะจังหวะที่เราไปเราไม่ได้เอาอะไรไปขายเลย เราเอาหลักประกัน เราเอาความมั่นคงทางด้านสุขภาพ ทางด้านการเงินไปเล่าให้เขาฟัง แล้วการตัดสินใจซื้อ การตัดสินใจ ทำธุรกิจ ตัวเขาล้วนๆครับ เราไม่เกี่ยว ถูกไหมฮะ เราแค่เป็นโค้ชแล้วก็พาของดีๆไปให้เขา เหมือนอย่างที่กลุ่มเรามีสโลแกนว่า ใครเจอเราคนนั้นโชคดี นี่ผมก็เลยถือคำคำนี้มาตลอดนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยมีกำลังใจในการทำนะครับ มีปัญหาปรึกษาโค้ชครับ มีปัญหาปรึกษาโค้ชทันทีเลยนะฮะ ก็เป้าหมายครับ ผมก็มีเป้าหมายใน ในเดือนนี้ผมอยากจะเป็น Aquamarine แบบ มีสายงานครบๆนะครับ มีทีมงานทั้งสองข้างช่วยงานกันทำนะครับ แล้วผมจะลงไปช่วยเขาเต็มที่เหมือนกันนะครับ งาน Inspiration วันที่ ยี่สิบหก นี้ผม คิดไว้ว่าต้องมีอย่างน้อย สิบ คนที่ผมจะพาเข้างานนะครับ สิ้นปีนี้ผมจะต้องเป็น Ruby Director ของ Legacy ให้ได้นะครับ และแน่นอนในปีหน้า ไอซ์แลนด์ ผมจะไปกับพวกคุณครับนะครับ ก่อนจะจบวันนี้ผมจะบอกว่า ทุกคนน่าจะเคยอ่านหนังสือเล่มนี้แล้ว วันนี้ผมเริ่มติดกระดุมเม็ดแรกแล้ว โดยที่ไม่ลังเล ผมเต็มที่กับเขามากนะครับ Legacy พวกคุณควรจะเริ่มติดมากับผมแล้วไปไอซ์แลนด์กันครับ ขอบคุณครับ